นะครับก็ขอสวัสดีนะครับ พี่น้องนะครับกระโพโซล่าเซลล์ ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาพี่น้องนะครับมาลองนะครับเจ้ามอเตอร์ มหัศจรรย์นะครับหรือว่าเจ้ามอเตอร์ universal นะครับหรือว่ามอเตอร์แปลงถ่านนะครับ หรือว่ามอเตอร์ เครื่องซักผ้านะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลงกับ นะครับพี่น้องเดี๋ยว เราจะมาลงนะครับมอเตอร์ เครื่องซักผ้านะครับหรือว่ามอเตอร์ universal นะครับหรือว่ามอเตอร์แปลงถ่านนะครับ ใช้กับไฟรถนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่นะครับ ไม่ใช้ stand-in นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่เป็น นะครับนี่เป็นขั้วนะครับ ขั้วบวกนะครับน้องลุง ขั้วบวกไหมนี่ นะครับนี่คือขั้วบวกนะครับนี่คือขั้วลบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองว่าขั้วบวกกับขั้วลบใช้กันได้ไหมนะครับ นะ นี่นะครับเดี๋ยวพี่น้องนะสีแดงนี่คือขั้วบวกนะครับพี่น้อง อันนี้นะครับ นะเดี๋ยวเราจะมาลงนะครับว่าเจ้า มอเตอร์นะครับ นี่ตัวนี้เขาจะทำงานไหมนะครับ นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับบวกกับลบนะครับนี่คือบวกนี่ลบนะครับ อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสายสลับสายนะครับว่าเขาจะทำงานไหมนะครับอ่ะเริ่มนะครับ ก่อนอื่นต้องจิ้มขั้ว บวกก่อนนะครับนี่ นะครับ จิ้มไปเลยนะครับจิ้มไปเลยนะครับไม่มีระเบิดนะครับอ่ะ เราดูนะครับ 1 2นะครับ ใช้งานแรงนะครับพี่น้องใช้งานแรง แรงเร็วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว นะครับ เราสลับสายนะครับว่าตัวนี้เมื่อกี้อยู่ขั้วบวกนะครับสลับสายมาอย่างนี้นะครับว่าเขาจะทำงานไหมนะครับพี่น้อง ปุ๊บ นะครับจับไปเลยครับ ทำงานนะครับ เพราะว่านี่ครับเจ้ามอเตอร์นี้นะครับเป็นเจ้ามอเตอร์มหัศจรรย์นะครับเป็นเจ้ามอเตอร์นะครับ ที่นะครับ สุดยอดที่สุดนะครับ ถึงสลับสายนะครับเขาก็จะหมุนเหมือนเดิมนะครับ ครับ นะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับให้ช่องกระโพโซล่าเซลล์นะครับ ทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ